กูเป็นป้าเลย
ป้าเลย
เป็นป้าเลย
ยายเบิ่งกันโปรไฟล์บงก่อนนะกูมาเทกันหมดเลยเบิ่งกับอันคีเปอร์
ฮัลโหล
สอนเราเป็นไดมอนด์นะ
<laughs>
เอาสคริปต์จังไหนวะคือสคริปต์บ่ได้
วงต้องสคริปต์
ไว้ก็นั่นวงไว้ก็นั่นไว้ก็นั่นไว้
ก็นั่นไว้ก็นั่นไว้ก็นั่นไว้ก็นั่น
ไว้ก็นั่น ไว้ก็นั่น
คีย์บอร์ดโอเกอร์แตกเลย
โอ้โห
โอ้ไว้กูนี่มันเด็กซ่าอยู่สคริปต์สคริปต์ มาแล้วอ๋ออุ้ยมีการปลดล็อกยาอีก
แหวนนั่น
อารมณ์ครับอ่ะ
พวกเขา ซาซิมิ เพราะว่าหั่นแล้วใส่จานได้เลย
ซาชิมิ
เริ่มต้องเริ่มเลย
เอาเลยว่ะเอาไว้เนี่ยอันนี้ไม่อย่างป่าใส่จานใส่จานก็เสิร์ฟเลย
สับกุ้งไงสับกุ้งสับกุ้งสับ
ซิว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 
ไอ้ฟ้าน่ะซับป่าไม่เอากุ้งไปซับมันฟ้ากุ้ง ป่าเว้ยกองป่าเยอะนะเบื้องหน้าเราตาตุ้ยอ๋อ โอ้เฮีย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 
อย่างเฮีย
โอ้เฮียเฮีย
อ้าว
ชีเฮีย
โอ้บ่เป็นบ่เป็นอ่ะ
เอาได้เอาเก็บได้เอาเก็บเสิร์ฟอีก
เก็บได้อีกอ่ะ
เสิร์ฟหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
เสิร์ฟอาหารตกพื้นเชฟกระทะหลุด
เป็นไผ่เห็นอาหารตกพื้นกับเมื่อกี้
ก่อน
บ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่างมันจะเอื้อนว่าอาหารพื้นบ้านเลยอาหารพื้นบ้าน
อาหารพื้นบ้าน
อาหารพื้นบ้าน
ซูชิ
ยุบยุ่งละยุ่งแล้ว
โอ้โหเข้าหม้อเข้าไปเตา
ขั้นตอนหลายๆเนี่ยบ่ค่อยมักมาเลย
เข้าไปใส่เข้าไปเตาเออคุณลูกค้าเข้ามาคุณลูกค้าคุณลูกค้าอย่าเข้ามาคุณลูกค้า
เอา
คุณลูกค้า
ดาวกันไว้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 เอ้ย มันเบียดหนีเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยหม้อไหม้หม้อไหม้หม้อไหม้หม้อสีไหม้หม้อสีไหม้หม้อสีไหม้เฮ้ย
กู ยังแล้ว
เอาป่ามันคือมันหลายดีวะ ป่าขึ้นหลายแฮะ
หม้อไหม้หม้อไหม้
เออแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเฝ้าป่าเอาเข้าก้อนเอาเข้าก้อน
ไอ้หม้อทุกทีมไปนั้นขี้เกียจแล้วหม้อหายไปเลย
อ้าว เอาหัวสิสามดาวสิเอ้า
ชนะ
แม่งเละไปสิแม่งสามดาวสิ
ล้างจานมา
อย่างนี้โอ้
เอาในล้างจานละมันนี่
ขอไล่ขอไล่ขอไล่
วางเข้ามาต้มเข้าเออ
เดี๋ยวดึกเข้าให้ดึกเข้ามาให้เลยดึกดึกนี่ดึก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 นี่ดึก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 เออ
เออหลายคนหลายคนพอแล้ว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 
เอาไปเอาไปเอาไปเดี๋ยวมันขาดแค้นเดี๋ยวมันขาดแค้น
ไปไปเอาหม้อส่งคืนพ่อเอาหม้อมาส่งคืนพ่อ
เอาหม้อไปเอา
เขามันหลายพวกที่ไปเฮ็ดเวียก
ลงกลับเลย
เฮ้ยไอ้ยอดครับ สปักแต่งใส่
อ๋อ
อ๋ออ๋อ อ๋อ เอาบอลบอล
เฮ้ย
ไม่เอียงอยู่นี่
มา
กูเรียกกูแก
ล้างจานอย่างนี้ไปไหม มาล้างจานอย่างนี้กุ้งซอยกุ้งซอย
เฮ้ยนี่มันอย่างนี้
ซาซิมิกุ้ง
เอ้า
ซาซิมิซาซิมิกุ้ง
เอ้าเข่าโบซุกตัวนี้เอามาอย่างนี้
เอา
เอาไม่
ก็ยังบ่สุก
อ๋ออันนั้นใหม่เลยอันนี้มันซุกแล้วอันนี้ใหม่เลย เอาแล้วได้3 ดาวอีก
โอ้ easy
เขาบ่สู้
แม่ตู่สมองสาเราใจเย็นหลานเลย
เข่าโบซุกเลยเอามาตั้งไว้บนโดนโอ้ยไปจับไปเอา
แม่ตู่เถ่าแล้วมึงหนาแก่ๆของกูเนี่ยอีต้นกูเนี่ย
พาสต้าเฮ็ดพาสต้า
โอ้มัมมาเมีย เหี้ยงวันนี้เอาไปนี่ได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่งหนึ่ง
พาต้าไปขวดซะพาต้าไปขวด
โอ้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 
เล่นไปขวด
โอ้โอ้
จาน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 ดูเอา
เอากูดึงบักเล่นไปทางนี้ยัง เอาสิเอา
โอเค
ไป
สับบักเล่นสับบักเล่น
เดี๋ยวไปคิดไปพร้อมกับพาสต้า
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยบักเล่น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 กูอุ้ย
โอ้ยโอ้ยเอามาวางนี่เอามาวางเอามาวางนี่
ไปนึงไปนึง
ใส่บักเล่นดิเส
เออ
ตาตาใส่หม้อแล้ว
อ๋ออย่าบัง
ต้อง
โอเคโอเคกูโอ้โหกูเห็นอย่างอยู่สู้ตอนนี้
โอเคโอเคได้แล้ว จาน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 นี่นี่วางนี่วางนี่
อ๋อ
อ๋ออ๋อเอาสอน <laughs> อีหยังวะสอน
เจะมี
เอาหม้อกระทะกระทะกระทะเออได้แล้ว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 
ไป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 เออทันทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
เจ๊กเหรอ
นะครับ
โอ้ยได้สิ
ได้บ่บูได้เอาได้
โอ้
ไอ้เหี้ยเป๊ะ
ได้สิ
ได้มา1 คะแนนเกินมา1
หนึ่งแต้ม
คะแนนไอ้แบบสิวเสียดโคตรสิวเสียดเลย
บวกมันหนึ่งเต็ม
เขาไม่ได้ส่งออเดอร์สุดท้ายอยู่บ่ได้ในเมื่อกี้นี่
มันก็เป็นสิ่ง
โอ้สลัดสลัดสลัดคือเกาคือเกาสบายชิวชิวชิวเอาบักเล่นบักเล่นบักเล่นบักเดี๋ยวเราเสิร์ฟกันเลยเออเอาไฟไหม้เอาถังดิถังอยู่ใช่
โอวีโอวี
ฮะ
อ้าว
โอเคกูฮู้แล้วเปลี่ยนมันคือยากล้างจานล้างโอ้โห
ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
แล้วเบิ่งโตไปเลยดึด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 
อาจารย์อาจารย์ใส่สลัด
เอาจานเอาไปไหม
เอาเอา
กูมองไม่เห็น
เอา
เอาเฮ็ดต่อเฮ็ดต่อเฮ็ดต่อ
เออ
จาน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 เบิดจานเบิดจานเบิดโอ้
โกลงไปเอา
จานมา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 จานจานจาน
ซับอยู่นะเอาพักใส่จานดู
เหี้ยวะนี่
โอ้ยพี่ดัน
เอาบักเล่นมาก่อนบักเล่นมาก่อนเอาเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้
เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
กูเขาพูดกัน
เอามันมีเมนูใหม่มาอีกเอา
เอาซูชิ
จูซี่เอาจาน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 
ไปจานนะจานเดี๋ยว
โอ้ย ยานงานกันอีก สวยสวยสลัดไหมสลัดไหมเดี๋ยวเขาซับมันบักเล่นให้
เอาเลย
เดี๋ยวไอ้ฟ้าเดี๋ยวจานเน่ายี่เส
เอากลัวบักเล่นไม่ดี
เอาเข้าเหลือหม้อนึงเร็วเร็วเร็ว
เอาบักเล่นเอาดิเด้อก็ไปกด
ไม่ทันโอ้ย
อะไรมันหม้อเต็มเบิดไผ่ไปเอาสไลด์มาซับวะ โอ้โห
<laughs> มันซอยสลาย
สไลด์ซับเอาได้สิ
อุ้ย
เอาสไลด์
เอาได้
เฮ้ยตึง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 
เอาได้สิ
เออไกลไกลไรอยู่ไกลไรอยู่
เอาตึงเอาตึง
เย็ด
ธรรมดาเรื่องต้มข้าวนี่ไว้ใจไม่ตู้
ทำได้ทำได้
เออธรรมดาธรรมดา
บ่เต้า เอา
อ้าว
อ้าว
กลับบ้าน คำโฮม เฮาบินได้อีกเฮารถบิน
โอ้ยวงเตรียมสคริปต์
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
เล่นเกมแต่งกิน
สคริปต์อ้าว
อ้าวโอ้บริสคริปต์ละเฮ้ย
ผมก็แทงผมก็แทง
เอาได้ได้พอแล้วพอแล้วมันเบิดแต่โดนแล้ว
เอา เอาได้
เหี้ย
อย่างหัวเราไม่กดลัว
วงแบบรัวคีย์บอร์ดอะโต
โอ้ย300คะแนนนึงชิวๆตานี่
ซอยซอยซอยเอามีหน้าที่ซอย
นี่เอาไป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 นี่โคตรแม่นเอาไป
โยนมาโยนมา
ปักปัก
แล้วไปละลายแล้วไปละลายแล้วเอา
ปักปัก
เอาโยนโยน
วง
วงโยนไปทางไหน
เอาเรียกไปทอดก็ว่าโอ้มันฝรั่งต้องไปทอดก่อน
เอาไปคืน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 
เอา
มันฝรั่งไปทอด
เอาไปเส้น
เผยโยน
อ้าว
เอาเผื่อไปวาง
มันฝรั่งไปทอดมันฝรั่งไปทอดวง
โอ้วางไว้โอ้ลงลงเข้าวางไว้เลย
เอา
โอ้วาง
วงไม่ทิมใคร
โยนเข้าถัง
โอ้ยชิวไอ้ชิวเกินโอ้ชิวเกิ
ชิวเยอะสบาย
นฟังแล้วฟังแล้วดูเหนื่อยนะเพื่อนฟังแล้วดูเหนื่อยมากเลย
โอ้ บอกสายสาย
เฮ้ยสอนมีคนลอยน้ำอยู่นะมีบอสอนสังเกตเลย
เออว่ะ
เอา
โอ้
เออมี
ส่ง
บอกว่า
คนลอยน้ำ
ออเดอร์ใส่อ๋อเดี๋ยว
โอ้ชิวแถวชิวแถววะ
โอ้ เบิ่งโอ้ชิ
พูดตัว
เฮ้ยเฮ้ย
วเบิ่งก็จะลอยน้ำสบาย
เย็ดเย็ดเย็ด
เป็นไฟละเป็นไฟละ
ลอยน้ำเส
อุ้ย
เอามาดูเอามาดูขอหลายๆดู
เฮ้ยตะแกรง
ขอหลายๆดูขอหลายๆดูเออขอแบบบึ้มๆเลย ขอหลายๆเลย
ไก่ทอด
ขอหลายๆแล้วขอหลายๆแล้ว
ไก่เอ้ย
เอ้ามันฝรั่งมาอยู่นี่เลยเออ
แล้วก็
เอา
เอา
โยนลงไปโยนลงไปโยนลงไป
เอาแล้วก็เรือ
เอาไม่ ไม่ได้ไม่ได้คลิป ฟังในโคตรชิวฟังนี่มันต้องเห็นอย่างซอยอย่างเดียว
เบิ่งเต้เขาเกินมาวันหลายๆมันต้องการ 300เอาได้800
โอ้โห
อย่างนี้
อืม
เออนี่แล้วกูอยู่ฟากนี้
โอ้ย
เอาอีกแล้ว
เอาให้นะโอ้ยเฮ็ดมาเลยดึกมาเลยดึกมาเลยดึกมาเลย
เอาอีกแล้วเอ้ยซอยกันบ่ลงซอยก่อนซอยก่อน
ดึกมาเลยดึกมาเลยดึกมา
เอามากะโรนีมา
บ่แม่นมักกะโรนีแต่มันเป็นพาสต้า
มันต้องพาสต้ามัมมามี่เอาไม่อย่างไรนี่
เออ
โอ้พาสต้า
อ๋อ
เอา
อ้าว
เอาเอา
อ้าว
เอาเป็นเลย
ไปหมดเลย
ให้ลูกค้าไปอยู่นั่งแล้วสูงไปจับจานกินเองวะอ่า
สาม โอเคซีนมีสามมักกะโรนีกับอันนั้นไอ้บ่แม่นมักกะโรนีพาสต้ากับซีนเร็วๆๆๆ
พาสต้าพาสต้า
พาสต้า
ซีนก็ต้องเป็นซีน
เสียน
เสียนเอาเฮีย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 
เวละ
เอาโยนเข้าทางขี้เหงื่อเลย
เอ้าโยนเข้าถังขี้เหงื่อ
เอา
ฮะ
เอา
วุ่นวายนะ
วงต้มไม่
โอ
โอ้ดาวเดียวพอพอลี
้ยยังได้ดาวเดียวอีก
โอ้ดาวเดียว
ลีไหมลีไหมลีไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหมยอมรับบ่ได้กูเฒ่า
ลี
การ การรีไม่
ลีไหมเอาไหม
ลืมล้างจานนี่ฮะนี่
ได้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 
ເຂົາຖືກກິນເດ້ບໍ່
我不是哟 ເອີຍ ຫຍັງນີ້
ຄືຕອນເລືອດລາວເລີຍ.
ຕອນເລືອດລາວ.
ບໍລິໂຕຢາກໃສ່ຊີສກັບເຂົ້າ.
ເອົາເດ ມັນວ່າບໍລິໂຕສ.
ໂຍນເຂົ້າມາດູ ໂยນເຂົ້າມາດູ.
ເຂົ້າ ດຽວເອົາເອງ ມັນເອົາງ່າຍ.
ເອົາບໍລິໂຕໃສ່ເຂົ້າໄດ້ພ້ອມອະ.
ໄທບ້ານໃດເນາະ.
ລາວເດ້ ຄົນລາວ ຄົນລາວ ບໍລິໂຕໃສ່ເຂົ້າ.
ເອີ ເຫັດ ເອົາເຫັດກັບບໍ່ສຸກ ເອົາມາໃຫ້ຍັງ.
ເອົ້າ ເອີເນາະ ຈານນີ້
ເອົາມາໃຫ້ຫຍັງ ເຂົ້າມາໃຫ້ຫຍັງ?
ເອົາເຂົ້າມາໃສ່ນີ້ ໃສ່ບໍລິໂຕ.
ເອົາມາໃສ່ບໍລິໂຕ ເຂົ້າໃສ່ບໍລິໂຕນີ້ໄດ້ແລ້ວ.
ເອົາໄປໃສ່ຫຍັງນີ້ ວົງ ໃສ່ຫຍັງວົງ ເມນູຫຍັງວົງ <laughs> ເມນູ ເອົາເຂົ້າ ເຂົ້າ ເຂົ້າ ເອົາເຂົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ຕົ້ມອ່ະ ເອົາເຂົ້າບໍ່ໄດ້ຕົ້ມ.
ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ຕົ້ມ ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ຕົ້ມ.
ໄມ່ຕູ້ລືມຢ່າ.
ລ້າງຈານກໍບໍ່ໄດ້ ເອົາ ຢ່າຟ້າວໄປ ຢ່າຟ້າວໄປ.
ເອົ້າ ໂຕໝົດເລີຍ. ເອີຍ ໄໝ້ ໄໝ້ ເຂົ້າໄໝ້ ເຂົ້າໄໝ້ ໄມ່ຕູ້ ເຂົ້າໄໝ້ <laughs> ໄໝ້ແລ້ວ ໄໝ້ແລ້ວ ໄໝ້ແລ້ວ. ເອີຍ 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 ອັນນີ້ກໍຊິໄໝ້ ຊີ້ນກໍຊິໄໝ້ ຊີ້ນກໍຊິໄໝ້ ຊີ້ນຊິໄໝ້ ໂອ້ຍ ມັນໄໝ້.
ໂອ
ເຄແລ້ວ.
ໂອ້ໂຫ
ປາ 900 ແຕ້ມ.
ໂຄດເหี้ຍເລີຍ.
ກໍໄດ້ 700 ໜຶ່ງ.
ເຊຟໃໝ່.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ເອົ້າ
ເອີ ຄິດວ່າເລ່ນເກມນີ້ກໍໝູ່ຊິງ່າຍຂຶ້ນ ແຕ່ຄວາມຈິງບໍ່ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເຊຟໃໝ່ ອອມຕົວນີ້.
ຂະໜາດນີ້
ເฮ้ย ອອມ
ອອມເລີຍ ເບິ່ງອອມ.
ເฮ้ຍ ອອມ.
ອອມ.
Virus.